สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับนะตอนนี้ก็อัปเดตใหม่อีกแล้วนะในเวอร์ชัน 2.5.2 นั่นเองนะครับในเวอร์ชันนี้ก็มีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับในส่วนของตัว Cat Mode อันนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองท่านผู้ชมนอกจากนี้เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวพวกกิจกรรมใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะพวกอีเวนต์ต่างๆอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีคนเข้าไป test ก่อนหน้านี้นะครับเขาแจ้งมาว่านะครับตัวเกมมีความลื่นไหลขึ้นเยอะเลยนะครับในอัปเดตนี้นะเทียบกับอัปเดตที่แล้วนะอันนี้มีคนแจ้งมานะครับสำหรับคนที่มือถือกระตุกนะใครที่อัปเดตที่แล้วเล่นแล้วยัง lag ลองอัปเดตนี้ดูนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นโหมดใหม่กันนะครับ มากันแล้วท่านผู้ชมครับในส่วนของตัว Cat Mode นั่นเองเนี่ยครับไม่รู้ว่าเล่นยังไงบ้างเนี่ยแต่ว่ามีอยู่2ฝั่งด้วยกันนะตอนนี้นะครับมีสีแดงกับสีน้ำเงินนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะ จำนวน player ที่ลงมาเล่นน่าจะเยอะเหมือนกันนะ โอ้โหลูกซองมาเลยเหรอ โอเค เฮ้ยเอาพวกตัวเอง <laughs> ลั่นไปไหนลั่นไปไหน โอ้ยทำไมคนมันเยอะอย่างนี้ล่ะไอ้โหมด Cat ตัวนี้นะผู้ชม เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า เราจะมาซื้ออะไรเนี่ย ไป โหอย่างเยอะ อย่างเยอะอัดไปอัดไป อัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้โห โอ้โห my god ร้อยเพื่อนเข้าไปข้างหน้านะครับแล้วเราอยู่ข้างหลังดีกว่า โอเค เฮ้ยตัวหลังตัวหลังหลังหลังสองตัว ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อะไรกันนี่อะไรกันนี่อะไรกันนี่โอ้โห my god คือลูกพี่เข้ามากันเยอะเกินนะผมไม่ได้หลบเลยนะผมยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค น่าจะเกิดใหม่แล้วมั้ง นี่ไง เกิดใหม่แบบรวดเร็วนะ <laughs> โอเค เอาเรื่องเลยนะครับถ้าแบบนี้ แล้วก็มีจำนวนเขาเรียกอะไรเหมือนคะแนนอยู่กลางจอยนะครับสีน้ำเงินกับสีแดงนะ แล้วเข้าไปชุลมุนกันดีกว่า ในตึกน่าจะเยอะนะ นี่ไง เรียบร้อยครับ โอ้ my god เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็น มาจากไหนกันนักน่ะโอ้โห มากันเยอะเกินไป <laughs> เฮ้ยถือว่าเป็นโหมดที่โอเคนะเหมือนพวก multiplayer ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย มันเก็บคะแนนแล้วเหมือนมีเก็บ skill อะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก่อนหน้านี้มันมีรูปขึ้นมาด้วยนะครับ อันเนี้ยเพิ่งเล่นครั้งแรกนะท่านผู้ชม เกมอัปเดตแล้วก็เข้ามาเล่นเลย ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะแต่มีคนบอกว่าพี่มันลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับทำแจ้งคนอื่นๆหน่อยอะไรแบบนี้นะก็เลยแบบทำในอัปเดตนี้นะมันเป็นอัปเดตย่อยๆไงอัปเดตเพิ่งอัพไปเมื่อประมาณ3-4 วันเองอัพอีกแล้วเหรอ มันเร็วเกินไปไงก็เลยแบบไม่อยากทำทีๆนะ โอเค วิ่งไปวิ่งไป โดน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  เรียบร้อย สวยงามครับตามท้องเรื่อง โอ้โหมาอีกแล้วมาอะไรตรงนั้นล่ะลูกเพ่มาอะไรกันตรงนั้นล่ะลูกเพ่ ยิงเพื่อนผมยิงเพื่อนผม ยิงเพื่อนผมยิงเพื่อนผม เยอะเกินไปว่ะเยอะเกินโอ้ my god เดี๋ยวเอาไปกิน ทันไหมเนี่ย ทันไหมวะ ไม่ทันนะปลาไม่ทัน <laughs> อ่ะ โยนไป โยนไป อ่ะ เรียบร้อยไหมเนี่ยโอ้โห เอาเฮ้ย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  reload ไม่ทันน่ะลูกเพ่ เรียบร้อยไปละ เดี๋ยวมีมาจากข้างในด้วยว่ะ โอ้โหของเพียบเลย ยิงกันเองได้ไง เดี๋ยวถอยก่อน จะเล็งอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวใช้เกาะก่อน <laughs> ตอนนี้เราจะได้อยู่นานๆหน่อย โอเค อุตส่าห์ได้แบบของดีของเด็ดมา ได้ของดีของเด็ดมาท่านผู้ชม เอามาเดมาดีครับ เอามาดีครับมาดีครับเดี๋ยวมาดีครับมาดีครับมาดีครับแม่งไม่ลั่นทักที โอ้โห เดี๋ยว อะไรกันเฮ้ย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  reload ไม่ทันแล้ว reload ไม่ทันแล้ว เอาหน่อย ฮิวแบบสบายๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหลูกซองระยะไกลไปดิ <laughs> โอ้โหเลยพี่เล่นของหนักขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเกินไป มาใหม่ครับผม ใกล้ๆจะจบแล้วมั้งโอ้แต่ทีมเราเหมือนจะตามอยู่เยอะเลยนะ ตามอยู่โคตรเยอะเลย เฮ้ยทำไมหนาจังอ่ะ เอาไปกินหน่อยดิ เอาไปกิน โอ้โห เรียบร้อยเลยนะได้ที่2เราเป็นตัวจบเกมเลยนะ <laughs> นี่ก็ได้คะแนนนะครับก็มีสกอร์นะว่าเราได้กี่ kill เนี่ยผมได้ประมาณแค่6 kill เท่านั้นเองนะครับ ยิงเหมือนเยอะนะแต่ไม่ได้เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโหมดใหม่นะครับโหมด Cat ตัวใหม่เนาะก็จะเป็นการเล่นแบบเนี้ยคล้ายๆตัว multiplayer นะครับแต่ว่าจะเป็นการโดดร่มลงมาแล้วก็มีของให้ฟาร์มค่อนข้างแบบ เยอะพอสมควรเลยนะครับประมาณนี้แหละสำหรับตัวโหมดใหม่ โหมดอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีเพิ่มมาแค่โหมดเดียวเนาะ อันนี้มันเขียน new เหรอ น่าจะเป็นโหมดเก่านะ2ตัวนี้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะอันนี้ก็ยังเขียน new อยู่เลย บางทีมันอัปเดตแล้วมันก็ไม่ได้แบบแจ้งอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่อันนี้2นี้ก็เคยเห็นแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด ส่วน setting ของเกมนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะยังไม่สามารถปรับตัวกราฟิกได้เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวตั้งค่าพวก gyro แบบเนี้ยมันสามารถปรับได้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ gameplay นะ เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ gyroscope ก็ สามารถเปิด on ได้ถ้าใครจะใช้นะ หลักๆก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะครับเห็นว่าปรับให้มันลื่นขึ้นนะครับโทรศัพท์ผมมันก็ไม่เห็นความแตกต่างที่แน่ชัดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า มันไม่ค่อย ping เท่าที่ลองเล่นเมื่อกี้นี่ครับก่อนหน้านี้ หรืออัปเดตที่แล้วครับมันจะมีการ ping การ warp การหน่วงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับในการเล่นไม่ได้เปิด VPN นะเปิดแค่ตอนเข้าเฉยๆนะครับยังเหมือนเดิมนะต้องเปิดเข้านั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ